คนเดียวเหรอ
โอเคไหม
คนเดียวเหรอ
คนเดียวคนเดียวเพราะว่าสัมภาษณ์อันนี้ไปแล้วไง
พร้อมไหมพร้อม
เอาเลย พีทสวัสดี
กินอะไรอ่ะ
พร้อมนะคะ
เพื่อนเอาเลยป่ะ
ครับวันนี้ก็ดีใจมากๆครับ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยปะ
เอาเลยเปิ้ล
เอาเลย
ครับวันนี้ก็รู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมโครงการ
เอาเลย
UNHCR นะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งโครงการที่เรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเรามีโอกาสร่วมก็เป็นอีก เรียกว่าช่องทางหนึ่งเป็นตัวแทนกระบอกเสียงที่ไม่คิดว่าในชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ทำนะครับ ก็ดีใจมากๆครับ
วันนี้ได้เดินชิม อาหารในงานหรือยัง
อ่า
เนี่ยครับเพิ่งให้ทีมงานเก็บอาหารไปให้เองครับ <laughs> เก็บให้ครับเดี๋ยวกินตรงนี้มันจะไม่งาม
ต้องเก็บ ออกมาไม่งาม
ได้ต้องไปแอบกิน <laughs>
เป็นไงบ้างคะวินที่ได้ร่วมงานกับ
ดีใจครับอย่างที่บอกไปเลยก็ดีใจแล้วรู้สึกเป็นเกียรติมากครับ
เดี๋ยวก่อน
ก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตที่เรามีโอกาสได้ร่วมกับโครงการที่เป็นช่วยผู้ลี้ภัย ไม่ใช่แค่ในประเทศแต่เป็น ระดับ global ที่ช่วยกันทั่วโลกครับ
หลังจากนี้เหมือนวินจะได้มีไปทำกิจกรรมอะไรต่อจากนี้ไหมคะ
ครับก็จะมีลงพื้นที่ครับที่ไปดูผู้ลี้ภัยจริงๆ แล้วก็ไปสนับสนุนไปช่วยเหลือครับผมเพื่อมาเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วก็คนอื่นๆอีกมากมาย
มีไปที่ไหนบ้างคะวินค่ะ
เห็นตอนนี้ยังมีในประเทศก่อน
ค่ะ
นะครับผมส่วนสถานที่ถัดไปเดี๋ยวรอเขาชี้แจง
อ่า
มีช่วงเวลาอย่างคะว่าประมาณเมื่อไหร่ยังไงอะไร
ช่วงเวลาก็น่าจะ ภายในปีนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ยินมาครับ ก็เดี๋ยวรอดูว่าวันเวลาที่แน่นอนอีกที
วินตื่นเต้นไหมคะจะได้ไปลงพื้นที่ ร่วมกับการเรื่อง
ตื่นเต้นมากเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่สำหรับเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะเป็นประสบการณ์ใหม่ด้วย แล้วที่สำคัญคือสิ่งที่ผมอยากจะไปช่วยเหลือเนี่ยคืออยากไปเห็นจริง ๆแล้วก็ไปช่วยเหลือผู้ลี้ภัยจริง
อืม
ๆ แล้วก็เป็นตัวแทนเป็นกระบอกเสียงมาให้กับคนอื่นได้รับทราบว่าเราสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยได้ครับ
อย่างในประเทศเราเนี่ยวินมีส่วนช่วยตรงไหนอะไรยังไงได้บ้าง
จริงๆก็ถ้ามีโอกาสส่วนตัวผมก็จะบริจาคอยู่ตลอดช่วยเหลือทางด้านทรัพยาเงินมากกว่า ทรัพยาเงิน <laughs> ครับก็จะมีเรื่องของที่เราบริจาคไปหรือว่าบริจาคเป็นของของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะพยายามช่วยเหลือ
จ้ะ
ประเทศเราอยู่แล้ว
อืมก็เห็นวินเองก็คอยช่วยเหลือบริจาค ทำCSR อย่างนี้ตรงนี้บ่อยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับก็มีโอกาสได้คือเราก็ชอบในด้านนี้อยู่แล้วแล้วก็ช่วยสนับสนุนช่วยเหลือผู้คนไม่ว่าจะในประเทศเราหรือต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากเป็นส่วนหนึ่งอยู่มาโดยตลอดอยู่แล้วครับ
สุดท้ายฝากกิจกรรมนี้หน่อยค่ะมาร่วมมา
ได้ครับ ได้ครับฝากด้วยนะครับกับ
ชม
UNHCR นะครับโครงการนี้นะครับผมว่า เป็นโอกาสที่ดีมากๆนะครับที่เราจะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ลี้ภัยทั่วโลกนะครับผมและที่สำคัญเนี่ยเขามีงานพิเศษด้วยคือจัดเทศกาลอาหารของผู้ลี้ภัยนะครับก็คือนำอาหารจากประเทศที่ประเทศผู้ลี้ภัยที่หาทานได้ยากเนี่ยมาจัดในอีเวนต์นี้แล้วก็festival วันนี้นะครับอยากให้ทุกคนลองมาชิมมาทานกัน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แล้วค่ะถ่ายรูปตรงนี้ค่ะ ถามอะไรนอกเหนือจากงานได้ไหมคะ หรือไม่ได้ ไม่ได้จะได้เคลียร์โต๊ะเลยค่ะ เคลียร์โต๊ะเคลียร์โต๊ะ ผลงานไม่ได้เลยใช่ไหมคะอัปเดตผลงานไม่ได้ใช่ไหมคะ
ผลงานได้ดิ อ๋อได้ครับอ้าว
อ้าวเชิญค่ะ